เคสกันกระแทกตัวไหนดีที่สุดเดี๋ยว 425 มาเล่าให้ฟังกันครับ
3.6 เมตร 6 เมตร 8.6 เมตร
ตัวแรกที่อยากพูดถึงคือ Case-Mate เราก็ทำ drop test มาแต่ไหนแต่ไรกับ Case-Mate อยู่แล้ว ตอนนั้นเป็นรุ่น Waterfall ต้องบอกว่า UAG จริงๆเป็นเคสที่เรา drop test เป็นแบรนด์แรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ แบรนด์ต่อมานะครับคือ Pelican นะครับ ดังนั้นตัวเคสมันสามารถป้องกันได้ดีจริง ๆ ดังนั้นในซีรีส์ของ Pelican เราจัดว่าเป็นสุดยอดเคสกันกระแทกนะครับแบรนด์ Solide นะครับ ผมจะบอกว่าแบรนด์เนี่ยตลกที่สุดในบรรดา story ของเคสกันกระแทกแล้ว ไม่มีใครรวมผมด้วยนะครับ มั่นใจว่ามันจะรอดจากการโยนข้ามตึก 4 เครื่อง สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม V425 degree ครับ คำถามอันหนึ่งที่ได้รับบ่อยที่สุดนะครับว่าเคสกันกระแทกตัวไหนที่เราว่าดีที่สุดนะครับ ซึ่งจริงๆหลายคนอาจจะถามไปใช้กับ iPhone ที่ใช้อยู่ หรือว่าถามเผื่อ iPhone ตัวใหม่อย่าง iPhone 16 ที่จะเปิดตัวในปลายปีนี้นะครับ ดังนั้นในฐานะที่เราผ่านการ drop test มามากที่สุดในไทยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ประสบการณ์ของเรานะครับ มาตอบให้ทุกคนฟังกันว่าเคสกันกระแทกตัวไหนที่ดีที่สุดในความเห็นของ 425 ครับ และใครนะครับที่เป็นสาวก iPhone นะครับ กด Subscribe Channel 425 Degree ไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีรีวิว Drop Test ให้ดูกันมันๆ แบบนี้เลยครับ หนึ่ง Drop Test iPhone 16 เจอกันแน่ครับ ตัวแรกที่อยากพูดถึงคือ Case-Mate Tough Plus D3O ตัวนี้นะครับ คือจริงๆเริ่มต้นไอตัว Case-Mate เนี่ยเป็นแบรนด์ที่จริงๆ เราถูกใจ glitter เขาก่อน แต่ว่าแบรนด์ก็บอกว่าเคสเขากันกระแทกได้ดีที่ 3.5 เมตร เราก็ทำ drop test มาแต่ไหนแต่ไรกับ Case-Mate อยู่แล้ว ตอนนั้นเป็นรุ่น Waterfall ซึ่งจริงๆดีมากเลยนะทุกคน คือ drop test เนี่ยเรามีการโยน 3 เมตร หรือว่าโยนในสถานการณ์ต่างๆ ต้องบอกว่าแกร่งเกินหน้าตาของน้องเขาคือน้องเขาสวยๆ แล้วก็แกร่งมากทำให้เรารู้สึกว่าเคสแบรนด์ Case-Mate เนี่ยกันกระแทกดีมาก ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ Tough Clear ตัวใส Twinkle ตัวที่เป็น glitter หรือรุ่น Waterfall ตอนนั้นเนี่ยก็ถือว่าแกร่งหมดนะตอนนั้นคือในความเห็นเราแล้วว่า Case-Mate แกร่งพอๆกับ UAG หรือเคสกันกระแทกแบรนด์อื่นอยู่แล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งแบรนด์อยู่ดีๆก็ส่งมาคือ
ตัว Case-Mate Tough Plus นะครับ
ตัวเนี้ยเขาให้ 4.5 เมตร แล้วเราก็รู้สึกว่าจริงๆ ตอนนั้นนะ Case-Mate เราให้สูงสุดของร้านไปแล้วนะ คือ 3 เมตร เราก็เลยแบบ อยากท้าทาย เพราะเรารู้สึกว่าแบบตัว Case-Mate Waterfall ที่ดีถ้ามีเหนือกว่านั้น มันก็ต้องเก่งมากๆ คือผมอาจจะมีที่หนึ่งที่ชอบไป drop test มันคือสะพานลอย 5 เมตร เห็นผล drop อย่างนั้นในอดีตตายกันเยอะนะ คือเคสจากแบรนด์เมาส์อย่างตัวเมาส์ใสเมาส์คาริตี้ก็แตกที่นี่ หรือ Rhino Shield Mod ที่ความสูงประมาณนี้ก็ไม่รอดนะ มันเลยเป็นโจทย์ท้าทายของตัว Tough Plus ว่าถ้าเขาบอกว่าเหนือกว่า Case-Mate จริงๆโจทย์ที่เคสทั่วไปทำไม่ได้มันควรทำได้ ซึ่ง
Case-Mate Tough Plus นะครับ drop test จากสะพานลอย 5 เมตรนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยเฮียโอ้ ไม่มีการแตกนะ ด้านหลังสวยงามนะครับ touch screen นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ให้ผ่านครับ ผ่านตัวนี้โอเคเลยเยี่ยม
ตัวนี้ของจริง ตอนนั้นอ่ะเราก็ออกเลเวล3ให้เขาใช่ไหมบอกว่าเขาอ่ะคือตัวที่ดีที่สุดของ Case-Mate และในมุมหนึ่งอ่ะคือเป็นตัวที่ผมได้ drop test เยอะที่สุดก็ว่าได้ทุกคน เพราะว่าปีถัดมาเนี่ยเราไปทำตัว 50 ครั้งใช่ไหมตัวเนี่ยก็รอดมาได้อีกด้วย ซึ่งไอ้50 ครั้งเนี่ย drop หลากหลายมากเลยนะ แล้วมีรอบหนักๆประมาณ 5 ครั้งด้วย ต้องบอกว่าโหดมากๆ แล้วตัวเนี่ยมี KOL Influencer ได้ทดลอง drop กันโยนข้ามรถบัส โยนแบบ drop test พวกเนี่ยเรายอมรับแล้วว่าเคสใสกันกระแทกที่ดีที่สุดอ่ะมันคือ Case-Mate Tough Plus มันแบบแกร่งมาก มันไม่น่าจะมีตัวไหนแกร่งกว่านี้แล้ว Case-Mate เอาอีก เขาส่งอันนี้มาให้ผมคือ Case-Mate Tough Plus D3O
The D3O allows us to have very strong cases, but also still very thin.
เขาบอกว่าในบรรดา Tough Plus ที่ผมภูมิใจเนี่ยว่าไปโยนสะพานลอยมาไปโยนแบบนี้ มันมีตัวที่เหนือขึ้นไปอีกคือตัว D3O ที่เป็นวัสดุกันกระแทก อันนั้นรุ่นเนี่ยก็เลยเป็นรุ่นลองของของปีล่าสุดที่เราไปโยนข้ามตึกกัน ซึ่งไม่ใช่โยนข้ามตึกธรรมดานะทุกคน
Drop test แบบ extreme นะครับ ที่ความสูง 3.6 เมตร
ผ่าน
6 เมตร
ผ่านครับผม
8.6 เมตร มึงผ่านไปได้ยังไงวะ
ปกติเคสทั่วไปมันน่าจะแตกที่ตรงนั้นอยู่แล้วแต่ Tough Plus D3O รอดมาได้และไปแตกที่
11.1 เมตรนะครับ หน้าจอขึ้นเส้น ไม่ผ่านครับผม
ตัวเนี้ยจะเป็นเคสใสกันกระแทกที่แกร่งที่สุดตั้งแต่ผมเคยเห็นมาละ ยังไม่เคยเจอตัวไหนแกร่งขนาดนี้มาก่อนนะครับ และต้องบอกอย่างนี้นะ Tough Plus หรือ Tough Plus D3O เนี่ยซีรีส์เนี่ยคนซื้อไปใช้หลายหมื่นคนนะ แล้ว feedback ดีมากๆในเรื่องการกระแทก ทุกคนบางคนใช้จนแบบสีมันเปลี่ยนแล้วกลับมาซื้อซ้ำเพราะบอกว่ามันไม่เจอตัวที่แบบทนไม้ทนมือเท่าตัวนี้ แล้วถ้านับ Case-Mate ทั้งแบรนด์จริงๆอ่ะนับตัวซีรีส์ Tough เขาอ่ะมีแบบคนที่ให้ความไว้วางใจกว่าแสนตัวนะครับ ดังนั้นนะตัวเนี้ยเป็นหนึ่งในสุดยอดเคสกันกระแทกที่เราจะบอกว่ามันคือเคสใสโชว์เครื่องที่กันกระแทกดีที่สุดนะครับ Case-Mate Tough Plus D3O ครับ แล้วพอพูดเคสกันกระแทกทุกคนอาจจะมีแบบสาวกของ UAG นึกถึงตัวนี้ ต้องบอกว่า UAG จริงๆอ่ะเป็นเคสที่เรา drop test เป็นแบรนด์แรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ มันอยู่ตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นซีรีส์ตัว Plasma นะครับ กับตัว iPhone 6 ตอนที่ออกสีทองครั้งแรกนะครับ ตัว 6 Plus ซึ่งตรงนั้นอ่ะ drop ที่ 1.2 เมตรนะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วนะ พอเดี๋ยวนี้ก็เฉยๆ แต่ถ้าตอนนั้นก็ <gasps> คือ UAG หลายคนจะคุ้นว่ามันเป็นเคสกันกระแทกที่แกร่งมาก จากที่เรา drop test ในช่วงแรก ๆ ระยะความสูงประมาณ 1.2 เมตรตอนนั้นเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเคสกันกระแทกที่ดี แต่ความจริงอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกับพวก Spigen Tough Armor หรือเคสกันกระแทกแบรนด์อื่นอย่าง Rhino Shield ขนาดนั้น คือบอกว่าดีนะ แต่ก็ดีพอๆกับตัวอื่น จนกระทั่ง UAG มาออกซีรีส์ Monarch ซึ่งเขาบอกว่าเป็นตัวท็อปกันกระแทกของแบรนด์เขา คือ Monarch เริ่มต้นเนี่ยเราได้ไปทดสอบคลิปของ iPhone 10 ที่เป็น 1.2 เมตรนะครับ ซึ่งเห็นตกอย่างนั้นอะแต่พื้นมันเป็นแบบพื้นหินอะถ้าเกิดปล่อยเครื่องเปล่าเรามี test เหมือนกันอะมันแตกนะ ตัว Monarch รอดมาได้ อันนั้นตัว Monarch เนี่ยโดนเอาไปทำในคลิปที่แบบทดสอบหาเจ้าเคสกันกระแทกนะครับปี 2018 ทดสอบครั้งใหญ่อันหนึงของเรา แล้ว Monarch โดน test ที่ 3 เมตร แล้วรอดมาได้ และณตรงนั้นอะผมเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยตัวเนี่ยน่าจะเริ่มดีกว่าเคสกันกระแทกทั่วไปของแบรนด์อื่นๆ จริงๆ อันนั้นซีรีส์ของตอน iPhone 12 ที่เราได้ไป drop test แบบหลายที่ของ UAG จะไปโดนโยนกลางอากาศ 3 เมตร และเป็นพื้นหิน ซึ่งจริงโหดนะ เพราะว่าพื้นหินมันแบบขรุขระอะไรแบบเนี้ยแล้ว Monarch ตกไปมีรอยหน้าจอนิดเดียวแต่ว่ารอดมาได้นะครับและหลังจากนั้นอ่ะเวลาเราจะ drop test แบบจริงจังเราใช้ Monarch เพราะในคลิปนั้นเนี่ยเรามีทดสอบด้วยว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวพลาสมาที่เป็นตัวรองเนี่ยไปทดสอบแบบเลเวล3มันไม่รอดเลยทุกคน ดังนั้นตัว Monarch มันเริ่มแสดงให้เห็นว่ามันเหนือชั้นกว่า UAG ตัวอื่นจริง ๆ มันเลยได้ไปร่วมในปีต่อมานะครับเป็นโยน 50 ครั้งที่ตึกร้างนะครับซึ่งเป็นตัว UAG Monarch ตัวนี้ แล้วก็ไปต่อที่ตัวโยนข้ามตึกนะครับในตัวปีล่าสุดตัวนี้
3.6 เมตร ผ่าน 6 เมตร ผ่าน 8.6 เมตร ผ่าน
ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ตัว Monarch Classic Monarch Pro นะครับหรือว่า Monarch Kevlar ความสามารถมันเท่ากันนะครับเขาใช้วัสดุที่ดีกว่า UAG ทั่วไปทำให้ป้องกันได้ดีมากๆนะครับและใช้คำว่าผ่านการทดสอบมาเยอะ ดังนั้นถ้าเกิดจะให้บอกว่า UAG ตัวไหนกันกระแทกได้ดีที่สุด อันเนี้ยเราจะบอกให้ทุกคนดูว่า UAG Series Monarch ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนถ้ามีชื่อ Monarch มันคือตัวกันกระแทกที่ดีที่สุดของ UAG ครับ แบรนด์ต่อมานะครับคือ Pelican นะครับในช่วงปีหลังๆเนี่ยหลายคนคุ้นเคยกับแบรนด์นี้เยอะครับ มันมาจาก Case-Mate เขาไป collab กับ Pelican มันเอา Tough Plus ไปทำ Pelican Ranger ดังนั้นมันก็เลยเป็นเคสกันกระแทกที่ดีเวอร์ตั้งแต่วันแรกเลยพอนึกออกไหม Tough Plus มันดีอยู่แล้วไง พอเป็น Ranger ก็ดีเหมือนกันก็ดีมากๆ แล้วคนก็ชอบมากด้วยเพราะมันดำทึบโลโก้ Pelican อย่างเท่ แต่ว่า Pelican ในช่วงปีหลังๆอ่ะเขาเริ่มสร้าง product ของตัวเองขึ้นมา และที่ผมให้ความสนใจมากๆ คือซีรีส์ที่ชื่อว่า Shield คือ Ranger มันคือ Tough Plus แน่นอนมันเป็นสุดยอดเคสกันกระแทก แต่เขาบอกว่า Pelican Shield ตัวเนี้ยให้ความสูงกันกระแทก 6.4 เมตร สูงกว่า Tough Plus ซะอีก ฮะ ยังไปได้มากกว่านั้นอีกเหรอ ซึ่งแม้แต่ตัวล่าสุดเนี่ย สเปคของเขาให้สูงกว่าตัว Tough Plus D3O อีกนะ ตัวเนี่ยคือตอนผมเจอกันแรก ๆ ผมก็มีความก้ำกึ่ง เพราะผมไม่ได้รู้สึกว่าเคสที่มันหนาขึ้นหรือทำประกบมันจะกันกระแทกได้ดีกว่า จากที่ทดสอบมาเองเนี่ย หลาย ๆ ครั้งสวมหลังก็ทำได้ดีกว่าอะไรพวกนี้ ครั้งแรกที่ได้ drop test ของมันอะโดรนที่ระยะ 6 เมตร มันคือ Highlight ของคลิป iPhone 12 วันนั้น Tough Plus ยังเคลมมาแค่ 4.5 เมตรเองทุกคน
ใช้งานได้ เฮ้ยผ่านว่ะ
ซึ่งไงเนี่ยรอดมาได้นะครับ ครั้งนั้นเป็นครั้งที่เราได้ประจักษ์ความแกร่งของ Pelican ว่าเฮ้ยมันไม่ธรรมดานะครับ เพราะ 6 เมตรเอาจริงๆ เราไม่แน่ใจด้วยว่าแบรนด์อื่นที่เราเรียกเลเวล3จะรอดหรือเปล่า เราเลยจัดอีกรอบหนึ่งที่เป็นรอบพิเศษสำหรับแบรนด์ Pelican โดยเฉพาะ ซึ่งอันเนี้ยเราไปที่เขาใหญ่ แล้วก็มีได้ไปทำ drop test นะครับ ก็คือตัวเนี้ยพาไปทั้งคู่เลยทั้งตัว Shield กับ Voyager เจ้าเนี่ยไปเจอผาประมาณ 5 เมตรนะครับ ส่วนตัวเนี่ยไปโยนจากหน้าผาชันผาหินนะครับอีก 6 เมตรนะครับ ซึ่งรอดหลายคนจุดเนี่ยมักจะมีติดใจว่า เฮ้ย Pelican เวลารอดอะเคสมันกระจายออกอย่างเงี้ยเรียกว่ารอดหรือเปล่า อันนี้ยืนยันคำเดิมนะ เหมือนที่พูดในหลาย ๆ ครั้งว่าไอ้กระจายออกแต่เครื่องมันไม่แตกไงและตัวเครื่องอ่ะมันรอดมาได้ เพราะกระจายมันช่วยซับแรง อันนั้นอ่ะถือว่าดีมากๆ และเป็นข้อดีของเคสที่เป็นประกบด้วยซ้ำอย่างเงี้ย ดังนั้นเราก็เห็นเลยว่าจากทำตัวรีวิวตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเคสที่ดีมากๆทำให้ในปีนั้นเนี่ยแหละ เราอยากได้เลเวล3ที่สูงสุด ขอไป test โยนข้ามตึกที่ตึกร้างครั้งแรก เราเลือกตัวนี้ ปีนั้นอาจจะบอกเลยว่าจริงๆอ่ะเรามองว่า Pelican Shield อ่ะแกร่งที่สุดแล้ว เลยเอาไป test และพี่แกรอดมาได้ที่
3.6 เมตร ผ่านตัวต่อไปนะครับ ผ่าน 8.6 เมตร ผ่าน 11.1 เมตร ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เรียบร้อยครับ ไม่ผ่านแล้วจ้า
และปีล่าสุดเนี่ยที่เราไป test ตัวโยนข้ามตึกอีกรอบร่วมกับแบรนด์อื่น จริงๆอ่ะตัวเนี้ยแตกด้านหลัง
3.6 เมตร ไปละหนึ่งนะครับ Pelican Shield นะครับ
แต่ว่าตัวหน้าจอรอดไปจนถึง
6 เมตร touch screen ยังใช้ได้ปกติ 8.6 เมตร 1.1 เมตร หน้าจอสภาพนางฟ้านะ
แตกด้านหลังอย่างที่เราบอกในคลิปว่ามันเป็นโชคร้าย แต่ว่าจริงๆ ในแง่ของการป้องกันหน้าจอหลังจากนั้นโยนก็ไม่มีแตกเพิ่ม ดังนั้นตัวเคสมันสามารถป้องกันได้ดีจริงๆ ดังนั้นในซีรีส์ของ Pelican เราจัดว่าเป็นสุดยอดเคสกันกระแทกนะครับ เอาความเห็นส่วนตัวผมนะ ถ้าเกิดเอาอึดถึกทนที่สุด เอาแบบทนไม้ทนมือในบรรดาเลเวล3ณตอนเนี้ยซีรีส์ Pelican Shield กับ Voyager เรานับให้มันเป็นที่สุดนะครับ เพราะมันไม่ใช่แค่แบบเก่งในเรื่องของการแบบตกหล่นอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเกิดขอบไปชนนู่นชนนี่อะไรเงี้ย ตัวเคสที่เป็นประกบอ่ะมันช่วย save เครื่องได้ดีมากๆ ดังนั้นถ้าให้แนะนำเคสกันกระแทกที่อึดถึกทนที่สุด เราให้กับ Pelican Shield และ Pelican Voyager ครับและตัวเนี้ยถ้าจากปีที่ผ่านมาถึงปีเนี้ยหลายคนจะรู้จักมากๆ มันคือแบรนด์ Solide นะครับ ผมจะบอกว่าแบรนด์เนี้ยตลกที่สุดในบรรดา story ของเคสกันกระแทกแล้ว ปกติแบรนด์ที่เราจะไป drop test อ่ะมันจะเต็มไปด้วยความมั่นใจและคิดว่าจะรอดไปได้ใช่ไหม มีไอเนี่ยตรงกันข้าม ทั้งผมกับทีมงานไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะรอดหรือเปล่าก่อนที่จะเอาไป drop test คืออย่างนี้ทุกคนเริ่มต้น Solide เราไม่ได้เพิ่ง drop test เมื่อปีที่แล้วเป็นครั้งแรก ถ้าใครเป็นแฟนคลับ 425 ตัวจริงอ่ะได้ไปดูตัวคลิป 2018 อ่ะจริงๆ ตอนนั้นอ่ะมี Solide ตัวหนึ่งมา drop test แล้วมันชื่อ Cupid พูดตรงๆ คือตอนนั้นยังไม่ค่อยดังเท่าไหร่ แต่ว่าณตรงนั้นอ่ะมันได้เลเวล3ด้วยนะ และเป็นเลเวล3ที่เบาที่สุดถูกที่สุดด้วย เคสมันราคาดี แต่ตอนนั้นเป็น bumper ไง หลายคนก็อาจจะรู้สึกว่าเปิดหลังแล้วไม่ชอบนะครับ อยากได้อะไรที่แบบมีการปกป้องด้านหลังมากกว่า แต่เรื่องการกระแทกอ่ะดีตั้งแต่ตรงนั้นแล้ว ทีเนี้ย Solide เราไม่ได้มีอัปเดตคอลเลกชันเข้ามาจนกระทั่งปีที่แล้ว มีการเอาตัว Venus เข้ามาอีกรอบนึงกับตัว Sopiel ซึ่งแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าเขากันกระแทกดีมากๆนะเขามีเทคโนโลยีชื่อ Bubble Pro อะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่ามันป้องกันดี คือส่วนตัวตอนเห็นอะคิดว่าเลเวล2ก็เก่งแล้วนะ มันไม่ต้องถึงเลเวล3มันก็ขายได้อยู่แล้ว แต่ว่าแบรนด์เขามั่นใจมากๆ ก็เลยจัด test ให้เขานะครับ และ test ตัวนั้นอ่ะจริงๆอ่ะไม่มั่นใจว่าจะรอดไปถึงเลเวล3ด้วย ก็เลยมีทำ test ทั้งเลเวล2เลเวล3แล้วก็พาไปขึ้นสะพานลอย ส่วนตัวแบบไม่คิดว่าจะรอดจริงๆ
แต่หน้าจอไม่มีปัญหากล้องไม่มีอะไรแตก touch screen ผ่านเว้ยใช้งานได้ปกตินะครับ กล้องนะครับ กล้องหลังใช้ได้ 3 ระยะนะครับ ผ่าน
ณตรงนั้นก็เปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ย Solide มันโหดอะราคามันไม่สูงเลยนะ คือราคามันจับต้องได้ แต่ว่าตัวมันเองแบบป้องกันได้ดีมากๆ เทียบเท่ากับแบรนด์เคสกันกระแทกตัวท็อปกันเลยนะครับ และตัวเนี่ยก็เลยติดสอยห้อยตามไปคลิปล่าสุดด้วยที่เป็น drop test ที่ไปโยนข้ามตึกบอกเลยนะ ถึงจะเห็นผ่านสะพานลอยใช่ปะและพี่แกก็ได้เลเวล3แล้วในฐานะเลเวล3ที่ถูกที่สุดเนี่ยไม่มีใครรวมผมด้วยนะครับ มั่นใจว่ามันจะรอดจากการโยนข้ามตึก ทุกคนลงความเห็นกันเลยว่าน่าจะไปก่อน ปรากฏว่า
6 เมตร ผ่าน 8.6 เมตร ผ่าน 1.1 เมตร ผ่าน ไอ้บ้า
มันไม่แตก ผมว่ามันโชคดีนะ จริงๆ พี่แกน่าจะอยู่แถวๆ 8 เมตรเหมือนคนอื่นนี่แหละ แต่ 11 เมตรมันพิเศษมากๆ มันก็เลยเป็นเคสกันกระแทกที่เข้าถึงได้ง่ายที่สุดซื้อได้ง่ายที่สุดและป้องกันได้ดีมากๆนะครับ เป็นตัวที่เราว่าคุ้มมากที่จะซื้อไป ผมจะบอกว่าในก่อนหน้าเนี่ย คือทั้ง Case-Mate UAG หรือ Pelican อ่ะเขาจะมีความเป็นพรีเมียม ในแง่ของวัสดุสัมผัสรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันจะแบบอยู่ในกลุ่มพรีเมียม กลุ่ม Solide อ่ะจริงๆ มันอยู่ในกลุ่มคุ้ม คือวัสดุอะไรของเขาสามารถปรับแต่งตกแต่งสีได้นึกออกไหมแผ่นหลังถ้าคุณซื้อรุ่น Venus คุณเปลี่ยนได้อีกอะไรเงี้ยตัวปุ่มก็เปลี่ยนได้ และตอนนี้มี 425 Collective คุณยังมีคอลเลกชันของพวก Disney Powerpuff Girl Tom and Jerry คุณมานั่งเปลี่ยนแผ่นหลังเหมือนได้เคสใหม่อยู่เรื่อยๆ ดังนั้นในแง่ความคุ้มค่าอันนี้คือที่สุดแล้ว ถ้าถามหาเคสกันกระแทกที่คุ้มค่าที่สุดเราให้กับตัวนี้ Solide ทั้งรุ่น Venus Saturn และ Sopio ครับ คือสรุปของคลิปนี้นะครับอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวเปิดขนาดนั้น คือจริง ๆ แล้วเราไม่ตีความตัวไหนมันดีที่สุดนะครับ และอันเนี้ยจริง ๆ เป็นคำตอบที่ถูกต้องของเรื่องนี้นะ บนโลกใบนี้จริงๆ ไม่มีเคสกันกระแทกที่ดีที่สุด มันมีอย่างนี้ด้วยทุกคนผมอะเคย test มาเยอะมาก ถึงจุดหนึ่งมันก็แตกกันได้อะไรเงี้ย และผมอะ drop test มาเยอะจนดูว่าหลาย ๆ ครั้งมันมีจังหวะซวยด้วย คือบางคนอาจจะไปก่อนแต่จริง ๆ ยังแกร่งกว่าอะไรประมาณนี้ อันนั้นคือมันเป็นเรื่องเป็นไปไม่ได้ที่เราจะมาจิ้มหนึ่งตัวแล้วบอกว่าตัวเนี่ยดีที่สุด แต่เราสามารถบอกได้ว่ากลุ่มเนี่ยดีที่สุด ในความหมายของการเลือกเคสจริง ๆ ผมมองว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องไปหาตัวดีที่สุดหรอก แต่มันหาตัวดีที่สุดที่ตอบโจทย์มากกว่า เพราะถ้าคนชอบดีไซน์แบบ UAG ตัวที่ดีที่สุดของคุณก็ UAG Monarch นี่แหละ คือการกระแทกดีที่สุดแล้วเพราะดีไซน์แบบเนี้ยมันถูกจริต ถ้าบางคนชอบเรียบๆ Case-Mate Tough Plus หรือ Pelican ก็ดูจะตอบโจทย์กับคุณมากกว่า เพราะนี่คือเคสกันกระแทกที่ดีที่สุดในมุมของคุณ หรือบางคนชอบทนไม้ทนมือซีรีส์ Pelican ก็จะตอบโจทย์ หรือบางคนชอบเน้นคุ้มค่า customize น่ารัก Solide ก็รออยู่ตรงนั้นให้คุณอยู่แล้ว ดังนั้นเคสกันกระแทกที่ดีที่สุดอาจจะไม่มีอยู่จริง แต่เคสกันกระแทกที่เหมาะกับคุณที่สุดมีอยู่ครับตามนี้เลย นี่คมปะไม่ค่อยเนาะประมาณนี้นะครับทุกคนคลิปนี้ไม่ใช่อะไรหรอกอยากเอาซีน drop test ที่แบบเคยทำมาให้ทุกคนดูกันนะครับ เราจริงๆ drop มาเยอะมากแต่บางคนเคยเห็นแค่คลิปล่าสุดของเราเท่านั้นเองก็เลยเอาคลิปเนี่ยมารวมแบบให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ และใครนะครับที่รอตัว iPhone 16 และอยากจะรอแบบดูตัวคลิปรีวิวของตัวเคสหรือว่า drop test iPhone 16 อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ติดตามที่ Channel ของเราได้ทั้ง 425degree หรือว่าโซเชียลมีเดียอื่นๆของเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนถ้าอยากจะซื้อเคสกันกระแทกดีๆ ที่มี test จริงให้แบบนี้นะครับ ต้องที่นี่นะครับ 425degree รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ iPhone 16 จะคาดการณ์ว่าจะเปิดตัววันที่ 10 หรือ 9 ที่เมืองไทยอะไรเงี้ยประมาณวันที่ 9 9 กันยานะครับ
9 กันยา
แล้วก็น่าจะได้เครื่องกันวันที่ 20 กันยาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมีพูดออกไปแล้วนะ
พูดออกไปเลย
วันที่ 20 กันยาเราจะมี live unbox ให้ดูกันนะครับ มาใส่กับเคสตัวจริงของ iPhone 16 ว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนมารอติดตามกันได้นะครับ แล้วก็รีวิว
เราจะใส่เคสทุกชิ้นที่มีในร้านให้ดูทุกสีตอบทุกคอมเมนต์
จริงเหรอ <laughs> ขนาดนั้นเลย
จริงพี่เรารักลูกค้า
ทำเองไหม เราจะใส่เคสที่มีในร้านทุกชิ้น ตอบทุกคอมเมนต์ ใส่ทุกสี กดทุกปุ่ม โยนทุกเครื่อง และหลังจากนั้นเพียงแค่ 2-3 วันเราจะมีคลิป YouTube ไม่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง รีวิวทุกสีทุกเคส ทุกเครื่อง รีวิวฟิล์ม รีวิว MagSafe Accessory Drop Test จะตามมาในเวลาอันใกล้ นี่คือบทสวดเลย